ยองแจค่ะมาอัปเดตคลิปสำหรับงานแฟนมิทติ้ง The First Global Online Fan Meeting นะคะ Colour From ARS นะคะอากาเซ่ต้องไปดูให้ได้เลยนะคะ เพราะว่ายองแจบอกว่าคิดถึงแฟนๆด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่เว็บ Thai Ticket Major ค่ะ แล้วไปเจอกับยองแจในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ค่ะ
네, 안녕하세요. GOT7 영재입니다. สวัสดีครับ 영재캅. Hi, I'm 영재 from GOT seven. Colors from ARS 앨범 응원해주셔서 정말 감사드리고. 갓세븐 영재입니다. 우리가 만날 날이 벌써 칠 일밖에 안 남았어요. 아가새 여러분 준비 되셨나요? <laughs> 제가 여러분을 만날 준비를 열심히 열심히 하고 있으니까 십일월 이십칠일에 꼭 만나요! 안녕!
วันนี้ค่ะเรามีเรื่องราวของ เจย์บี นะคะ บอกถึงสาเหตุที่ทำให้เขาไม่ยอมนอนข้างจินยองนะคะ ในช่วงที่ GOT เซเว่น เดบิวต์แรกๆนั้นนะคะ จะมีการจัดห้องนอนดังนี้นะคะ นั่นก็คือยองแจค่ะจะนอนกับ leader เจย์บี นะคะ เพราะว่ายองแจนั้นเข้ามาใหม่ เจย์บี จึงต้องดูแล ต่อมานะคะ ห้องนอนต่างชาติอย่างมาร์คและแจ็คสัน ตามด้วยห้องนอนมักเน่อย่างแบมแบมและยุกยอม และคนสุดท้ายคือจินยอง จินยองนั้นเขานอนคนเดียวนะคะ และนี่ก็คือสาเหตุที่ เจย์บี ไม่ชอบนอนกับจินยองนะคะ เจย์บี เคยให้สัมภาษณ์ว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบนอนกับจินยอง เจย์บี ค่ะได้กล่าวว่าทุกวันนี้ไม่อยากนอนใกล้จินยองเลย เพราะว่าเวลานอนลืมตาขึ้นมาเห็นหน้าจินยองอยู่ตรงหน้า จะรู้สึกอ่อนไหว เพราะว่าจินยองขณะหลับนั้นหน้าหวานเหมือนผู้หญิงมาก โอ้ย เจย์บี พูดแบบนี้นะคะ อากาเซ่ก็เขินไปเลยสิคะ เรียกได้ว่าละมุนไปอีกนะคะโอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากคุณชอบใจค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า